บาท 350 บาทนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ว่านนะครับ จับเงินจับทองหรือว่านพญาเล็บคุดนั่นเองนะครับว่านนี้นะครับเช่าบูชา600 บาทเช่าบูชา600 บาท แต่ก่อนผมใส่เพียงแค่ใส่สร้อยสีดำๆแต่วันนี้ผมมีทั้งเงินทั้งทอง เพราะว่านจับเงินจับทองครับผม และสุดท้ายครับก็คือสาริกาลิ้นทองนะครับ งานดีงานสวยงานเนี้ยบนะครับ องค์นี้ครับเช่าบูชา 1,500 บาท 1,500 บาทนะครับ จิกเงินจิกทอง จิกโชค จิกลาภนะครับ วาจาเจรจาเป็นทรัพย์นะครับผม อันนี้นะครับสาริกาลิ้นทองนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับอยากจะสั่งนะก็สามารถ inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับ เพจเป็นการเดชนำโชคได้เลย หรือถ้าเกิดใครนะครับ ไม่สะดวกชำระเลยให้เก็บเงินปลายทางนะครับจะเพิ่มรายการละ 50 บาทนะครับ เพิ่มรายการละ 50 บาท สามารถโทรไปได้เลยครับที่นะครับ call center นะครับ 0842642626 084264 นะครับ
64
6462 นะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ นี่คือเบอร์ call center ของเรานั่นเองนะครับ มีไว้นะครับเพื่อเสริมโชคลาภนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนที่เข้าไปจะถูกหวยนะครับหรือถูกล่อตเตอรี่นะครับ
ใช
เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ผมมีสิ่งนี้ทำให้ผมมีโชคมีลาภนะครับผม
ใช่ อะไรอยากรู้หรือยังนะคะมันอยู่ในกระดาษใบนี้นะคะ
ใช่แล้ว
แผ่นนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวทอฝันนะคะจะบอกอีกทีนึงนะคะ
ใช่แล้ว
ว่าปิงปองได้เลขอะไรบ้างเหตุที่เราได้เลขน้อยลงเพราะว่าเราเปลี่ยนปิงปองใหม่ด้วยเนาะแต่เราก็ไม่รับประกันนะคะว่าเพชรก้าจะให้โชคได้สักกี่งวดนะคะบางทีน้องอาจจะไม่ให้อีกแล้วก็ได้นะคะลองโฟกัสดูนะคะนี่83กับ23นะคะเลขน้อยเพราะว่า8กับ3คล้ายกันอยู่แล้วแล้ว 3ก็มีทั้ง2ลูกเลย
ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วครับ ครับ
ก็งวดนี้ไม่น่าจะตีความยากไหมถ้ามันออกนะแต่ทอฝันไม่รับประกันนะเพราะน้องให้คนมาต้องหลายงวดแล้วนะคะงวดที่ให้ตรงๆก็มีงวดให้แบบไม่ตรงก็มีหรืองวดที่ให้ที่ต้องตีความเอาเองก็มีนะคะเพราะว่า
ครับ ใช่แล้ว
น้องก็คืออยากให้ทำมาหากินด้วยไม่ใช่ว่ารอลุ้นแต่หวยกับน้องอย่างเดียวนะคะก็อยากเอาชีวิตมาฝากไว้กับเพชรก้านะคะเพชรก้าบอกเสมอว่านะคะน้องนะคะหนูจะให้โชคได้ทุก
ครับ ครับผม
งวดแต่ไม่ได้ให้โชคทุกคนก็นั่นหมายความว่าอาจจะมีบางคนที่ได้แล้วบางคนที่ไม่ได้เพราะบางทีน้องไม่ได้ไม่ให้นะแต่บางทีมันไปโผล่รางวัล3ตัวล่าง
ครับ ใช่แล้ว ครับ
ซึ่งต้องซื้อลอตเตอรี่3ตัวล่างหรือ3ตัวหน้า
ใช่ ครับ
นะฮะ3ตัวหน้าที่เป็นลอตเตอรี่อย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ถูกแต่น้องไม่ใช่ไม่ให้น้องให้ค่ะแต่บางทีมันไม่ใช่เป็นรางวัล2ตัวล่าง2ตัวบนอย่างเงี้ยมันไปโผล่3ตัวหน้าก็มีในบางงวดนะคะซึ่งงวดนี้ที่นะคะกับลูกเพจนะขอลองเพชรก้านนะคะลูกทั้ง2หุ่นเลยนะเพชรก้านนะขอลองให้มันเป็นอยู่รางวัล2ตัวล่างนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับผม
2ตัวล่าง2ตัวบนได้เลยนะ
เอา
ให้2ตัวล่างดีกว่าคุณจะได้ถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆนะ
เอาละ ใช่ครับ
เปิดเผยได้เลยนะคะงวดที่42นะคะแถลงการจากเมืองเพชรก้านะคะแถลงการจากเพจเพชรก้าเด็กชนำโชคในการนี้นะคะพระมเหเทวีเจ้าพระมหาเทวีเจ้านะคะ
ครับ ครับผม
งวดจะประกาศแถลงการแล้วนะงวดที่42นะคะประจำวันพฤหัสที่1เมษายน
ครับ
2564นะเพจเพชรก้าเด็กชนำโชคนะทอฝันนะคะเขียนว่าวันนี้ลงคลิปนะวันนี้นะคะวันที่26มีนานะคะใครอย่าหาเรื่องทอฝันนะว่า
ครับ ครับ ครับ
หวยออกแล้วเขามาบอกนะวันที่26มีนาคือวันนี้นะคะ เลขที่ออกก็คือ
คือเลข
นี่ค่ะ
นี้เลยครับผม แคปเลยนะครับผมแคปไว้นะครับจดไว้นะครับ
แคปเลยค่ะ
ครับ
นะคะมี83กับ23ทอฝันก็มาไขว้กันก็ได้83 88 33 23 82 85และ53มีแค่นี้ค่ะ7ตัว
ครับ
เขาเรียกว่า7คู่ปะ7หางเหรอแต่ 8
จะเรียกว่า7หางก็ได้ครับแต่สำหรับผมเรียกว่า5หางนะครับส่วน88กับ33ไม่ต้องกลับ
อ๋อก็ไม่ต้อง
ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
กลับก็ถือว่า5หาง
ใช่ครับ
นะ1นับยังไงว่าเป็น5หางนับ
ก็นี่ไงครับก็ได้83นะครับ
1 หาง
ได้ 23ได้82ได้
ก็4 แล้ว
85ได้ 53 5หางนี้นะครับกลับไปกลับมาเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่นะครับส่วน 88 กับ 33 ไม่ต้องกลับไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยตามนี้นะครับสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะ อ๋อ แต่ 88 3 3 ไม่ต้องกลับ ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่นะคะ แล้วใครอยากจะหาลอตเตอรี่เลข 3ตัวนะคะ
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
เลขลอตเตอรี่3ตัวล่างนะคะเป็นรางวัล3ตัวล่างหรือ3ตัวหน้าก็ได้เนาะ3ตัวหน้าลอตเตอรี่เผื่อแบบอุ้ยเห็นมี3ตัวหน้าที่เป็น832 233 323 328
ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ครับผม
นะคะก็ตามนี้นะคะ3ตัวซึ่งไม่รับประกันนะพี่เดย์เพราะว่าน้องให้คนมาเยอะแล้วแล้วก็ไม่รับประกันว่ามันจะเป็น2ตัวล่างหรือเปล่าหรือ2ตัวบนอันนี้ไม่รับประกันเพราะว่า
ครับ
เราไม่รู้ว่ารางวัลที่น้องให้หรือเลขที่น้องให้มันจะไปโผล่รางวัลไหนนะคะแล้วแต่ดวงนะคะ
ครับผม ครับผม
ใครที่มีโชคมีลาภนะคะอยากจะทำบุญสนับสนุนเพจนะเป็นค่าขนมค่าของเล่นน้องเพชรก้าหรือร่วมทำบุญสร้างเทวาลัยกับน้องเพชรก้าตามกำลังศรัทธานะคะ
ครับ ใช่ครับผม ครับผม
ก็ สามารถร่วมบุญได้ที่ ธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตนะคะเลขที่บัญชีตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ 065 338 แคปไว้นะคะ065
ครับ ใช่
338 1204 065 338 1204 ชื่อบัญชีไม่ใช่ชื่อบุคคลธรรมดาไม่มีนายนางนางสาวเป็นบจก.บริษัทจำกัดนะคะ
ครับ
เพชรก้าเด็กชายนำโชคนะเพชรก้าเว้นวรรคเด็กชายนำโชคชื่อเดียวกับเพจและชื่อเดียวกับน้องเพชรก้าได้เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ใครยังไม่ได้แคปเลยนะคะหน้าจอเลขที่บัญชีนะคะเลขที่บัญชีนะคะอย่าโดนมิจฉาชีพหลอกลวงนะหลอกลวงไปโดนไปเรียกแจ้งความ ร้องเรียนเอาเองนะเพจไม่เกี่ยวนะคะเพจบอกแล้วว่ามีบัญชีนี้บัญชีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
ร่วมบุญได้ตามกำลังทรัพย์และนี่ก็คือเลขที่น้องให้นะคะเลขนี้ถือว่าน้อยมาก
ครับ ใช่แล้วครับ
นะถือว่าน้อยที่สุด
มาที่สุดเท่าที่
เท่าที่เคยให้มา
หมุนลูกปิงปองบิงโกมาครับ
นะคะน้อยที่สุดคือ7ตัวทอฝันไม่เคยให้7ตัวเลยทอฝันให้ประมาณ
ครับ
20-30 ตัวในแต่ละงวดนะคะแต่ว่าเราลุ้นลอตเตอรี่พี่เดย์ได้
ใช่แล้ว
อีกนะคะในไลฟ์สดวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์โค้งสุดท้าย
วันอาทิตย์นะครับโค้งสุดท้ายนะครับวันอาทิตย์จะทำไลฟ์สด
พี่เดย์จะเปิดลอตเตอรี่
ใช่แล้วครับ
ให้ดูด้วยนะว่าพี่เดย์เพราะพี่เดย์ซื้อหวยถูกทุกงวดเพราะพี่เดย์มีของดีที่พอ
ใช่ ใช่แล้ว
ฝัน สรรหามาให้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะเปิดลอตเตอรี่กัน
วันอาทิตย์ที่28นะครับเวลาสัก
นะคะ แต่ว่า
4:30 น.นะครับจะบอกลอตเตอรี่
พอพี่เดย์ ถูกหวยตลอดเลยโดยเฉพาะลอตเตอรี่มีให้โชว์กันทุกงวดเลยแต่จริงๆพี่เดย์ก็ซื้อตามนี้นั่นแหละแต่ว่าอาจจะมีเลขเพิ่มเติมที่พี่เดย์ชอบอีก
ครับ ครับ ใช่แล้ว ใช่ครับ
อ่ะพี่เดย์มันมี7ตัวน้อยมากเลยนะคะถ้าพี่เดย์เลือกตัวเดียวเลยในคลิปนี้
ครับ
พี่เดย์คิดว่าอะไรจะมาคะอ่ะตัวเดียวแล้วฟันธงไปเลย นะคะแต่คือเราไม่วงกลมให้ทอฝันวันนี้จะไม่วงกลมให้นะคะเพราะว่ามันน้อยแล้วนะคะอ่ะพี่เดย์ชอบเลขอะไรคะ
ครับ ผมชอบอยู่3เลขนะครับ
อ๋อ3 เลขก็3เลขค่ะ
ก็คือ82 83และ 85 ใช่แล้ว
เหรอ สำหรับทอฝันชอบ88นะคะ
นะครับไม่รู้นะครับเราไปซื้อลอตเตอรี่ดู
ไม่รู้นะต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันบางคนบอกว่างบน้อยอยากซื้อตัวเดียว
ครับ ใช่ ครับ
ก็มันแล้วแต่ดวงน้องให้แล้วคุณก็ไปเลือกเอาใครจะบ้าซื้อทุกเลขนะแต่ว่าคนที่ซื้อทุกเลขได้ก็คือต้องมีคนที่มีทุนเพราะฉะนั้นอย่ามาว่าเพจนี้นะคะว่าให้เลขเยอะสุดท้ายให้เลขเยอะคุณก็ซื้อตามที่คุณอยากจะซื้ออยู่ดี
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่
นะคะไม่มีใครบ้าซื้อตามทุกตัวได้หรอกนะสุดท้ายจะถูกหรือไม่ถูกไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้องเพชรก้านะคะไม่ขึ้นอยู่กับทอฝันไม่ขึ้นอยู่พี่เดย์พวกเรา3คนนะคะ2คนกับอีกหนึ่งองค์เทพนะคะก็ทำหน้าที่ของเราจบแล้วแต่เพียงเท่านี้ที่เหลือก็เป็นบุญเป็นกรรมเป็นดวงเป็นบุญกุศลอะไรของคุณเองที่คุณจะไปแสวงเอาเองซึ่งเราไม่รับประกันนะคะอย่ามาว่าเพจนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนเพจเรื่อยมานะคะแต่เทวาลัยยังไม่เสร็จสนับสนุนต่อไปจนกว่าเทวาลัยจะเสร็จนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ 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 ใช่แล้ว ครับ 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 ขอบคุณครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับต้อนรับนะครับปีใหม่ไทยเดือนแห่งปีใหม่ไทยนะครับเดือนเมษายนนะครับและพวกเรานะครับผมกับอาจารย์ทอฝันหรืออาจารย์แบงค์เนี่ยครับมีเพจนี้แค่เพจเดียวนะครับถ้าเห็นเพจอื่นแสดงว่าไม่ใช่เพจของเราไม่ใช่ถ้ามีหน้าคุณทอฝันหรือหน้าผมนะครับแสดงว่าไม่ใช่เราถ้าเกิดว่าใครไปทำอะไรนะครับที่นอกเหนือกว่านี้ไปเรียกเก็บเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการพนันไม่ใช่เราทั้งสองนะครับก็
ใช่ เดือนใช่เดือนแห่งปีใหม่นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
บอกไว้ตรงนี้นะครับผมขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
รวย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 ครับผม